ออกกำลังกายแค่วันละ สิบ นาทีห่างไกลโรคต่างๆได้ แค่นะครับออกกำลังกาย สิบ นาทีในทุกๆวันครับ ก็จะทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงและห่างไกลโรคต่างๆได้ครับ การเคลื่อนไหวนะครับผมบ่อยๆก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายนะครับ การทำงานการทำกิจวัตรประจำวันต่างๆครับ ถ้าเราเคลื่อนไหวบ่อยๆก็คือการออกกำลังกายครับ ถ้ายิ่งนะครับเราออกกำลังกายครับ ก็จะทำให้สุขภาพร่างกายของเราแข็งแรงครับ แล้วก็ห่างไกลจากโรคต่างๆนะครับ หนึ่ง ช่วยลดน้ำหนักนะครับ การออกกำลังกายครับอย่างเป็นประจำหรือว่าอย่างสม่ำเสมอและควบคู่ไปกับการควบคุมอาหารครับ สามารถช่วยครับให้การ ลดน้ำหนักของเราเป็นไปอย่างได้ดีมากๆครับ เพราะว่าการที่เราออกกำลังกายและควบคุมอาหารครับ มันจะทำให้เรานะครับผอมได้แบบไม่ยากครับ และครับยิ่งเราออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอครับ มันก็จะติดเป็นนิสัยครับ มันก็ทำให้เรา เป็นความเคยชินครับ แล้วก็ยิ่งทำให้น้ำหนักของเราผอมเพรียวดูดีกันได้ไปเลยนะครับเพื่อนๆ สอง ช่วยลดความดันโลหิตสูงครับ เป็นปัจจัยเสี่ยงครับต่อการเป็นโรคได้หลายชนิดครับ เช่นหลอดเลือดสมองและหัวใจครับ การออกกำลังกายเป็นประจำครับ สามารถเพิ่มความแข็งแรงของหัวใจของเราครับ ช่วยในการสูบฉีดเลือด ไปเลี้ยงร่างกายต่างๆของเราได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ ลดอาการเกิดโรคที่เกี่ยวกับหลอดเลือดแดง และช่วยลดระดับความดันให้เป็นปกติครับ แค่เราออกกำลังกายให้ได้ในทุกๆวันอย่างน้อย สิบ นาทีขึ้นไปนะครับเพื่อนๆ สาม ลดความเสี่ยงโรคหัวใจครับ การเดินเร็ววิ่งหรือขี่จักรยานครับ สาม กิจกรรมนี้ครับส่งผลดีต่อสุขภาพหัวใจของเราครับ ซึ่งในคนที่มีน้ำหนักหรือว่าคนที่เป็นโรคอ้วนครับ มีแนวโน้มครับที่จะเป็นโรคหัวใจมากกว่าคนที่มีน้ำหนักตัวในเกณฑ์ที่ปกติครับ หากออกกำลังกายครับ จะสามารถลดความเสี่ยงต่อโรคหัวใจและทำให้นะครับเรามีสุขภาพดีได้แบบ ง่ายๆอีกด้วยนะครับเพื่อนๆ สี่ ลด เสี่ยงเป็นเบาหวานครับ การออกกำลังกายครับสามารถช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดปรับปรุงความไวของอินซูลินในร่างกายของเราครับ เมื่อเราออกกำลังกายครับเซลล์จะไวต่ออินซูลินเพิ่มขึ้นทำให้ครับน้ำตาลในกระแสเลือดของเราไปใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับเพื่อนๆ ห้า ลดความเสี่ยงการเป็นมะเร็งได้อีกนะครับเพื่อนๆทุกคน โรคมะเร็งครับเป็นโรคที่ได้รับอิทธิพลจากปัจจัยหลายอย่างครับ ที่สามารถควบคุมได้และไม่ได้ครับเมื่อเราออกกำลังกายครับจะเกิดความสมดุลของพลังงานในร่างกายครับช่วยควบคุมฮอร์โมนเพิ่มภูมิคุ้มกันนะครับนอกจากนี้ครับอย่างนะครับพบว่าคนที่ออกกำลังกาย ในระดับปานกลางครับโดยใช้เวลา สามสิบถึงหกสิบ นาทีต่อวันครับมีความเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งที่น้อยมากครับคนที่ออกกำลังกายน้อยหรือไม่ออกกำลังกายเลยครับผม ก็สามารถครับมีความเสี่ยงเป็นมะเร็งได้ง่ายๆครับเช่นมะเร็งลำไส้ใหญ่มะเร็ง ลำไส้ปอดและมะเร็งเต้านมได้อีกนะครับแค่เราขยับตัวหรือออกกำลังกายสักหน่อยก็ช่วยลดความเสี่ยงเป็นมะเร็งได้นะครับเพื่อนๆ หก เพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อครับ เมื่อเราออกกำลังกายในทุกๆวันนะครับเพื่อนๆเมื่ออายุเพิ่มมากขึ้นครับร่างกายก็จะสูญเสียกล้ามเนื้อมากขึ้นเช่นกันครับการออกกำลังกายประเภทฝึกความต้านทานเช่นการยกดัมเบลหรือวิดพื้นหรือว่าการวิ่งครับก็สามารถช่วยปรับปรุงความแข็งแรงเสริมสร้างความยืดหยุ่นให้แก่กล้ามเนื้อของเราได้นะครับเพื่อนๆ เจ็ด ดูแลกระดูกของเราให้แข็งแรงครับ การออกกำลังกายครับประเภทวิ่งหรือเต้นแอโรบิกหรือว่าออกกำลังกายแบบใช้แรงต้านครับสามารถช่วยรักษาความหนาแน่นของมวลกระดูกของเราได้นะครับเพื่อนๆลดความเสี่ยงต่อโรคกระดูกพรุนอีกทั้งครับช่วยชะลอการสูญเสียความหนาแน่นของกระดูกตามธรรมชาติของเราที่เกิดขึ้นตามช่วงอายุของเราครับยิ่งเราอายุเยอะครับการออกกำลังกายครับก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับเพื่อนๆไม่ใช่ว่ายิ่งอายุเยอะหรือว่ายิ่งอ่ะไม่มีแรงก็ยิ่งนอนหรือว่าไม่ไม่ทำอะไรครับยิ่งอายุเยอะครับก็ต้องยิ่ง ออกกำลังกายเดินให้บ่อยๆนะครับเพื่อนๆก็จะทำให้กระดูกของเราหรือมวลกระดูกของเราไม่เสื่อมสภาพไปได้เร็วๆนะครับเพื่อนๆ แปด ป้องกันโรคสมองเสื่อมนะครับการออกกำลังกายมันดีอย่างนี้นี่เอง การป้องกันโรคสมองเสื่อมครับสามารถทำได้หลายวิธีครับทั้งนี้ต้องอาศัยวินัยในการปฏิบัติเช่นกันครับการออกกำลังกายก็เป็นอีกหนึ่งวิธีครับช่วยป้องกันความเสื่อมสมรรถภาพของสมองช่วยส่งเสริมการเจริญเติบโตของและซ่อมแซมเซลล์ต่างๆในประสาทของเราครับทำให้สมองของเราทำงานได้ตามปกติครับ สามารถนะครับ ช่วยสำหรับคนที่สูงอายุนะครับใครนะครับยิ่งออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอครับและก็ต่อเนื่องครับก็จะมีความเสี่ยงที่น้อยมากครับที่จะเป็นโรคสมองเสื่อมหรือโรคอัลไซเมอร์นะครับเพื่อนๆใครนะครับที่กลัวจะเป็นอัลไซเมอร์หรือว่าทำให้สมองเสื่อมได้เร็วครับการออกกำลังกายครับก็เป็นสิ่งที่ ช่วยได้นะครับเพื่อนๆ